So you can keep trying to knock me down, but I la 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 laugh it off. You're losing sleep, trying to bring me down, but I la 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 laugh it off.
โรงเรียนน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สานสัมพันธ์ชุมชน โรงเรียนเทศบาลสี่มหาราช เปิดทำการเรียนการสอน เริ่มตั้งแต่เป็นโรงเรียนเทศบาลสี่ปานุราช ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนเทศบาลสี่มหาราช สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองกระบี่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโรงเรียนเทศบาลสี่มหาราช จัดการศึกษาสองระดับด้วยกัน ได้แก่ระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา ภายใต้การบริหารของนายวิรัต จุติประภาค ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนของเรามีตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในระดับชั้นอนุบาลมีทั้งหมด สาม โปรแกรมด้วยกัน ได้แก่โปรแกรม เอ็น พี ห้องเรียนปกติ โปรแกรม พรี เอส เอ็ม พี ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และโปรแกรม เอ็ม อี พี ห้องเรียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ การจัดการเรียนการสอน มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผ่านการเล่น การลงมือทำจริง และเสริมสร้างทักษะชีวิต เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่ภาษาจีน ที่เด็กๆได้เรียนรู้การสนทนาเบื้องต้น การทักทาย คำศัพท์ต่างๆ ภาษาอังกฤษ เพื่อใช้ในการสื่อสารกิจกรรมมอนเตสซอรี่ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตในการช่วยเหลือตนเองในอนาคต และกิจกรรมเยอะแยะแหล่งเรียนรู้ที่สวยงามอีกมากมายในโรงเรียนค่ะ
สมัย สังคมเรียนรู้สู่สากลบนความเป็นไทย เพื่อให้เยาวชนเป็นคนดี ราชพฤกษ์อารามเรืองเปลืองปราดลูกเมืองเท่าเก่งกาจสมศักดิ์ศรี ช่อราชพฤกษ์รักกันสามัคคี เทศบาลสี่คู่กระบี่ตลอดไป เทศบาลสี่มหาราชเมืองกระบี่ สร้างศักดิ์ศรีเทศบาลการศึกษา อนุบาลปานุราชคือที่มา ปัญญาเชิดชูไว้ลูกเรือนเท่า ไหวสวย ว่ายเก่ง เน้นวิชาการ เอกลักษณ์กล่าวขานทุกสมัย สังคมเรียนรู้สู่สากลบนความเป็นไทย เพื่อให้เยาวชนเป็นคนดี ราชพฤกษ์อารามเหลืองเปลืองปราดลูกเหลืองเทาเก่งกาจสมศักดิ์ศรี ช่อราชพฤกษ์รักกันสามัคคี เทศบาลสี่คู่กระบี่ตลอดไป ไหว้สวย ว่ายเก่ง เน้นวิชาการ เอกลักษณ์กล่าวขานทุกสมัย สังคมเรียนรู้สู่สากลบนความเป็นไทย เพื่อให้เยาวชนเป็นคนดี ราชพฤกษ์อารามเหลืองเปลืองปราดลูกเหลืองเทาเก่งกาจสมศักดิ์ศรี ช่อราชพฤกษ์รักกัน
ทางโรงเรียนได้มีมาตรการการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าเรียน การเว้นระยะห่าง การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และการดูแลนักเรียนในการสวมแมสตลอดเวลา รับประทานอาหารที่อร่อย ปลอดภัย สะอาด โดยมีฉากกั้น จากนั้นก็ได้มีการอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดก่อนที่เด็กๆจะเข้านอนพักผ่อนในช่วงเวลากลางวันค่ะ
สร้างศักดิ์ศรีเทศบาลการศึกษา อนุบาลปานุราชคือที่มา ปัญญาเชิดชูไว้ลูกเหลืองเทา ไหว้สวย ว่ายเก่ง เน้นวิชาการ เอกลักษณ์กล่าวขานทุกสมัย สังคมเรียนรู้สู่สากลบนความเป็นไทย เพื่อให้เยาวชนเป็นคนดี ราชพฤกษ์อารามเหลืองเปลืองปราดลูกเหลืองเทาเก่งกาจสมศักดิ์ศรี ช่อราชพฤกษ์ กันสามัค
ในระดับประถมศึกษาแบ่งห้องเรียนการเรียนรู้ออกเป็น สาม โปรแกรมด้วยกัน ได้แก่โปรแกรม เอ็น พี ห้องเรียนปกติ โปรแกรม เอส เอ็ม พี ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ และโปรแกรม อี พี ห้องเรียนภาษาอังกฤษ แต่ละโปรแกรมมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนรู้จักคิดแก้ปัญหา ได้ลงมือปฏิบัติจริง พูดคุยสนทนาใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน และทางโรงเรียนได้ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาจีน และกิจกรรม เอส บี เอ็ม แอล ดี เสริมสร้างความถนัด เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบตนเอง ฝึกการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น
สมัย สังคมเรียนรู้สู่สากลบนความเป็นไทย เพื่อให้เยาวชนเป็นคนดี ราชพฤกษ์อารามเรืองเปลืองปราดลูกเมืองเทาเก่งกาจสมศักดิ์ศรี ช่อราชพฤกษ์รักกันสามัคคี เทศบาลสี่คู่กระบี่ตลอดไป เทศบาลสี่มหาราชเมืองกระบี่ สร้างศักดิ์ศรีเทศบาลการศึกษา
โรงเรียนเทศบาลสี่มหาราช โรงเรียนสวยงาม มีแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป็นโรงเรียนที่เน้นการจัดการเรียนการสอน ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ให้ผู้เรียนมีความรู้และความเป็นเลิศตามศักยภาพ ให้เด็กมีกระบวนการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ก้าวทันเทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม มีคุณธรรม จริยธรรม และเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมไทย ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนดังที่ว่า ไหว้สวย ไหว้เป็น เน้นวิชาการ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาบุตรหลานของท่านไปด้วยกันนะคะ
เรื่องปราดลูกเมืองเทาเก่งกาจสมศักดิ์ศรี ช่อราชพฤกษ์รักกันสามัคคี เทศบาลสี่คู่กระบี่ตลอดไป ไหว้สวย ว่ายเก่ง เน้นวิชาการ เอกลักษณ์กล่าวขานทุกสมัย สังคมเรียนรู้สู่สากลบนความเป็นไทย เพื่อให้เยาวชนเป็นคนดี ราชพฤกษ์อารามเรืองเปลืองปราดลูกเมืองเทาเก่งกาจสมศักดิ์ศรี ช่อราชพฤกษ์รักกันสามัคคี เทศบาลสี่คู่กระบี่ตลอดไป